ຕ້ອງອາໄສປະສົບການກ່ອນຈາກເຊຟໄປກ່ອນ
โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่นะเห็นนะเริ่มจะเป็นกลิ่นแล้วนี่
อันนี้แหละอันนี้แหละไม่เลย
ธรรมดาธรรมดา
แน่มันต้องอธิบาย
เขาสิตำแบบบ้านๆเนาะ
คือตำออกแบบใดก็คือแบบนั้นออกหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อ
อ่าฮะ
เบอร์เบอร์ที่แดกสุดท้าย
สบายดีทุกคนตอนนี้ประดับดินอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้ฮั่นมีหมู่มา
อ่ะแม่มาแม่จ๊ะ
หมู่กลุ่มเดิมกลุ่มกลุ่มเดียวกันเนาะทุกคน ก็จะมีอ่าบุญทองมีสมจันทร์แล้วก็มีเบ้นเนาะ
เก่าคือเดิม
เราคนเดิมเด้อ
เอ่อมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดกินอาจจะมีตำมะฮุงมีปิ้งไก่หรือมีเมนูอย่างเดี๋ยวเราไปติดตามนำกันเนาะอันนี้จะเป็นมะฮุงที่ประดับดินปลูกไว้
เบิ่งมาเนี่ย เอาจากต้นเลยเนาะ
ปลูกไว้ได้หลายเดือนนั่นแหละเนาะตอนนี้ก็เป็นหมากแล้ว สามารถ เอาไปเฮ็ดตำเฮ็ดอย่างแล้วก็บางหน่วยก็เริ่มที่จะสุกแล้วเด้นะ
ต้นน้อยหน่วยใหญ่
ก็ มีมะฮุงอยู่เฮือนนี่
โอ้มังหงนี่น่ากินเนาะ
อ๋อเป็นตากินอยู่นี่
ใช่เวลาขับรถว่ะ
เอาหน่วยใดเบ้น
ลมลมหน่อย
ประดับดินแท้เฮ็ดกินอ่าบ่ค่อย
อ่า
เอาเลยเด้เบน
เก่งเนาะแต่ว่า
นี่นี่
อ่าให้เบ้นให้เบ้นให้สมจันทร์หลายๆคนเพิ่นน่าจะเฮ็ดกินเก่งแต่ว่าประดับดินเฮ็ดกินบ่เก่ง
เอานี่ก็ได้เอาแบบอัน โอ้ยบ่บ่เป็นเนาะเขาเอาในนี้บ่หรือในใด
บอกว่าเอาไว้กินส่งแม่นี่
มันต้องเอาตัว
ตัว
เอาตัว
แบบ
ยาวๆมันจะอันนั้น
เออตัวยาวๆนี่
ยาวบ่เออในนั้นก็ได้
แล้วแต่จะเอาตัวแก่ตัวอ่อนเลือกรถเบ้นเราจะถนัดในการตำ
เอาตัวใดเอาไว้กินสุกนะแม่เอาตัวตามธรรมดาซื่อๆเด้อ
โอเคตัวนี้เด้อลูก
ตัวนี้ก็ได้อะ
อ่ะตัวนี้มา
อันนี้เขา น่าจะจะอิ่มหรอก
คำว่าอิ่มก็เอาอีกหน่วยก็ได้เป็นหยัง
อ๋อเลือกกิน เลือกกินเลือกกิน
หนึ่งหน่วย
มันมัน
สดๆเลย
มังหงนี่มันในตัน
เอาจากหน่วยดี
ตัวนั้นสอง
ได้มันหนักได้ขนาด
สองหน่วยอ่ะ
อืม
หน่วยนี้
โอ้อาจจะหน่วยงามๆบางเด้งามๆใหญ่
มันสวยไง
มักมักตัวแก่หรือมักตัวอ่อน
แก่ตัวนี้แก่
ๆตัวนี้แก้ไว้
โอเค
เนี่ยตำสดๆเลยเนี่ย มะฮุงสดๆ
เดี๋ยวเราจะไปทำ
แบบปลอดสารพิษแน่นอนอันนี้
ปลอดสารพิษ
เขาเด็ดจะออกจากต้นเลย
มิสเตอร์เบนอันนี้เซฟเซฟเบนนะเนาะ
บางไง
เออ
นี่เนาะ
เสียบเบน
มื้อนี้
กระทะเบน
ยังก็เซฟเซฟ
เออ
อ่าฮะ
ยังก็ใส่ยานะซื้อลืมแล้ว
ซีโซซีมือให้เบิ่งมา
ลืมเลยลืม
ลืมลืมสัญญาตัวเองวันนี้
เซฟเบนเนาะเออเซฟเบนเออ
เอาปกตินี่เฮาก็บ่เคยตำเนาะอันนี้มื้อนี้ก็คือจะลองตำเบิ่งว่า
เอาเห็นบอกว่าเคยต่ำว่าแม่นวะ
อ๋อเราอันนี้เราเฮ็ดกินเบิ่งเก่งกันนี่นะ
แล้วเฮา
ก็นั่นแหละเพราะได้ยินเจ้าเว้าก็เลยว่าชวนเรามาเฮ็ด
เอออยู่ นั่นแหละอยู่เฮือนเพิ่งกินในน้ำลายอยู่ห้องอ่ะ
เอ่ออันนี้เฮาจะตำคืออาจจะ
เออ
สูตรแปลกๆหน่อยนึงแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะกินได้บ่
กินได้แน่นอนกินได้นะ
อ่ะเป็นได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งเราเฮ็ดเด้อเราเฮ็ดเก่งในอาหารนี่
เอ่อเป็นได้เฮา ตามมา
โอ
สุดยอด
ตามมามาเลย
เคโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเบ้นลาเซฟเมนูอย่างใดมีเบ้นมีสมจันทร์แล้วก็มีบุญทองมื้อนี้อ่าเขาเจ้าสามคนจะเฮ็ดเมนูใดส่วนปลาดินก็จะถ่ากินอย่างเดียวเนาะเพราะว่าเฮ็ดอาหารบ่ค่อยบ่ค่อยเป็นนั่นน่ะ
เต็มชุดเลย นะพร้อมซิมเลย
ปกติก็จะแบบว่า อย่างก็ซื้อกินอย่างเดียวอยู่เฮือน <laughs> บ่ค่อยได้อ่าเฮ็ดกินน่ะเดี๋ยวเราจะ
เอาเรา เฮาเราดังไฟยังเฮาดังนี่ติ
แม่นเฮาเฮาสิปิ้งปิ้งไก่น่ะเฮาปิ้งทานเอาเนาะคันบ่ปิ้งทานก็อบเอา
อืม
เอออบก็ได้อบก็ได้
อบไฟฟ้า แต่ว่าอบมันสิบ่แซ่บปานใดเด้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิ้งเอา
ปิ้งเคยมาปิ้งดี
ปิ้งก็ได้
เออ
ที่สุดละ
ปิ้งใจเย็นเนาะอย่างอย่าใจเย็น
หรือปิ้งได้อบได้บ่
เออปิ้งกันปิ้งปิ้งไปน้ำกินไปน้ำอย่างประมาณนั้นน่ะนะ
ให้มันสุกๆครับนี่ มา อ่ามามา
จิบเบียร์เนาะ
เออเดี๋ยวเขาจะเอาสารมาปูนี่แล้วก็ทุกคนกินอยู่นี่เลย
จิบซัมเบอร์บี้ แก้วสองแก้ว
วิธีปอกมะฮุ่งเนาะเฮาก็เรียนมาสามสิบปีแล้ววิธีปอก
สิบปี
เคยเบิ่งเด้อวิธี
<laughs> อย่างอายุบ่ฮอดสามสิบบอกว่าเฮียนมาสามสิบปี
สามสิบปีแล้วตั้งแต่น้อยคือเรียนวิธีปอกเคยเบิ่งเด้อวิธีปอกมะฮุ่งนี่
ตั้งแต่อยู่ท้องแม่ที่สามสิบปีนะ
<laughs>
นี่ไก่สองตัวบักคัก
ไก่สอง
ไก่ลาดบ่นี่
ไก่ลาด
คักๆนี่ไก่นี่
อันนี้คือบรรยากาศทุกคนบรรยากาศอยู่ที่ด้านหน้าเฮือนนะ เดี๋ยวเขากำลังจะเกียมกัน
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังท่านผู้ชมได้เห็นน้ำลายยากไหล
วันนี้ PadubDin ชวนมูมูมาก็ได้บอกคนแล้วนะว่าบ่ได้แบบว่าชวนมากินเลย <laughs> ชวนมาเฮ็ดกิน
วันนี้เขามาเสิร์ฟเองโดยเฉพาะนะ
ปกติ PadubDin บ่ค่อยครัวกินนะนี่ก็เลยว่า
แต่จริงอืม
ให้เพิ่นมาเฮ็ดเอา
แต่จริงอันนี้ก็เชฟ อ่า ไปเรียนเชฟมาดนแล้ว
แม่นว่ะอันนี้เรื่องจริงแม่นว่ะ
แต่ว่าบ่แต่ว่า <laughs> เชฟเนี่ยบ่เคยเฮ็ดอาหารจักเทื่อ
<laughs>
มันฉุกเฉินนะเอาไว้ฉุกเฉินเซฟฉุกเฉิน
<laughs> แต่ว่าเรียน เออ เชฟฉุกเฉิน
แต่ว่าก็กินซิมือกันไปหมดแล้ว
อ่า
ซิมือผู้ใดก็ถือว่าบ่ธรรมดา
เซฟลานี่สุดยอดเลยแหละเซฟบุญทองนี่
ยังเชฟอาจารย์
มักเผ็ดใส่เป็นหน่วยเลย
รวดเร็วทันใจเนาะเอา
<laughs> บ่ได้ที่
ต้ม
อ่าบ่ได้
ต้มมาม่าใส่ผักขมกระเดา
เอามาแล้วคงก็ได้
สดเกือบบ่ได้อะ ขมเลย
เราเฮ็ด
อ่าเป็นยา
คล้ายๆคืออันนั่นนะ
เป็นยาเป็นยารวดเร็วทันใจต้องการหิวทันใจเด้
เขาบ่ได้ซอยแบบนี้เนาะบ่ได้ฟัก
หืม
แต่ว่าเขาซอยเลยแม่นบ่
แม่นอันนั้นจะเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย
เออ
เขาจะ เขาจะแบบบ่ได้ฟักแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเขาจะซอย
อ่า แผ่นใหญ่ ตอนนี้มะฮุงเราก็ใกล้สิได้แล้วเนาะ อุปกรณ์ของเราอาจจะบ่พร้อมปานใด
<laughs> แต่เขาพร้อม
<laughs> แต่ว่าเราเฮ็ดเราสิเฮ็ดแบบบ้านๆเนี่ย
อืม แต่ว่าพร้อมสู้เพื่อความ
พร้อมเสิร์ฟ
อ่า รสชาติที่ดี แซ่บ
บ่เคยตำมะฮุงกินเองจักเทื่อนี่มื้อนี้เราจะมาตำแต่ว่าเบ้นเราตำตลอดอยู่แล้วอันนี้มันสิเฮ็ดเป็น
เออ บ่เคยตำ
อ่าเครื่องหยังก็
ซอย เครื่อง
เครื่องเอาไปอบไก่ป่ะ
อ่าปิ้งเครื่องเครื่องปิ้งย่าง
อ่าจะอบแล้วจึงจะ
ต้องซอยหัวสิไคร้
คกคกก็ล่างนี่ละคกก็ล่างละติ
เอ่อครกกะล่างเรียบร้อย
โอเค
บ่ล้างบ่แซ่บเลย
บ่ได้บ่ได้ต้องเฮ็ดสะอาดสะอาดเนาะโอ้ผู้ชม
ต้องเบิ่งต้องเบิ่งอะเชฟบุญทอง
ผู้ชมผู้ฟังจังน้ำลายไหลนำมานะ
อบไก่ บุญเอ้ย
<laughs>
บุญทอง อนาคตข้างหน้าเนี่ยต้องตั้งชื่อว่าบุญทองอบไก่
ว่า โอ้คันเปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวนี่ มักอยู่ได้เรื่องแต่งอาหารนี่ก็ได้แต่ว่าต้อง
อ่า
ต้องอาศัยประสบการณ์ก่อนจากเชฟไปก่อน
สมัครเป็นเชฟกันเนาะ
แม่น
หาประสบการณ์อะ
นี่วิธีอันซอยหัวสิไคร้หาก็บ่แม่นธรรมดาเบิ่งเด้
ครัวอาหาร
อ๋อต้องซอยอ่อนๆขนาดนั้นเลยวะ
ก็
บ่แม่น
ฮะ
เออ เอารถ เอารถ เอาสุดเอาสุดของ
บ่เอา
เออแต่ละคนก็จะมี
บุญ
บ่ความความจริงมันจะต่ำมันจะต่ำมุนดีหั้นนะ
สูตรแตกต่างกันนะ
อืมบุญบุญทองบุญทองอบไก่
มุนต่ำมุนดี บ่ อันนี้เราอันนั้นเนาะเฮ็ดให้มันแบบ ตำให้มันเข้ากับอันซี้นไก่เนื้อไก่ดีๆแล้วก็ จังย่างบัดนี้ย่าง
อ๋อ
ปิ้งใจเย็นๆค่อยหั้นนะ
เออคอยกินไป
ที่จริงเรา ย่างในตัวนี้นะบ่จำเป็นเอาออกก็ได้เพราะว่าไม้มันก็ไม้แต่กับมัน มันกาบมันนี่นะได้ความหอมไปอีก อ้าว เป็นหัวซีไข่สิ่งที่เราผสมลงไปมีหัวซีไข่มีผักกระเทียม มีเครื่องปรุงรสดีในความแซ่บสุดยอด
อ่า
เป็นหัวซีไข่นี่โอ้
เพื่อบ่ให้ไก่คาวอ่ะ
ตำ
แม่น
แมนเพื่อบ่ให้ไก่ฮะนั่น มันมีรสขาวเนาะออกกินออกขาวเอาตัวนี้ข่าเข้าไปจะได้ความหอมความ รสชาติเพิ่มเข้าไปอีก
อ๋อ
ความหอมของสมุนไพรบ่
อืม
ไก่พร้อมแล้วเด้อ
อืม อย่างอันนี้เอาขั้นตอนในการหมัก เราก็ตำ อ่าเครื่องหัวชีไข่เป็นขิงเป็นข่ามันยังใส่ เพื่อความรสชาติแซ่บของ เมนูเนาะเมนูอาหารนี่อย่างนี้
เกลืออิหยังก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วว่ะ
ครบสุดเลยเป็นเกลือเป็นนัวเป็น รสดีหัวชีไข่เฮาเนี่ยขั้นตอนนี้ก็คือการหมักเนาะหมักก็คือ คนให้มันเข้ากันอย่างละเอียด
เอามักเผ็ดคือบ่ใส่ซ้ำเนาะ
เผ็ดบ่ใส่ป่ะ
บ่ค่อยจะใส่ว่ะ
เอออย่างว่าบ่ใส่บ่ใส่เผ็ดบ่ใส่เผ็ด
อ่าเราต้องเราต้องตำแจ่วกินกับบ่
เจียวตั้งหากเจียวตั้งหาก
อ๋อกินกับส้มตำเลยนะนะเขากินกับส้มตำ
อ่า เจียวเฮาบ่เผ็ดบ่จำเป็นใส่เนาะเพราะว่าเราจะ ใส่กับส้มส้มตำเฮาเนี่ยให้มัน
เขาสิกินแต่สองอย่างนี่พอแล้วว่ะ
เนาะ
อ่า
แม่น
พอละมื้อนี้สมควรละเมเมนูสองสูตรนี้
ส้มตำที่เฮ็ดจะเฮ็ดนี่เป็นสูตรอิหยัง
ส้ส้มตำอ่าลาวไทย
ส้มตำลาวไทยป่ะ
ผสมประสาน
เออส้มตำ
เอาเหล้าเด้เอาไทย
ลาวก็บ่แม่นไทยก็บ่แม่น
โอเค ขั้นตอนตำลาวไทยนะจะเป็นแบบนี้เนาะเอาหมักเผ็ดใส่ก่อน <laughs> เอาเผ็ดใส่ก่อนเนาะเตรียมเครื่องตำไว้ก่อน
ตำลาวไทย
ตำลาวไทย
เราต้องปิ้งไก่แล้วเราจึงตำดิจะน้อยตำปลามันสิบ่คายเครื่องว่ะ
เอาเอาเครื่องเกียมไว้ก่อน
อ๋อ
ตำเครื่องไว้ก่อนติ
ตำเครื่องเกียมไว้ก่อน
อ๋อแม่นแม่นนะ
ถ้าไก่ใกล้จะสุกแล้วก็คือ
อ๋อ
เอามาหุงใส่แล้วก็ตำเลย
แม่นแม่น
อ่า
เกียมเครื่อง
ไก่สุกปุ๊บแล้วมัน ได้เลยเนาะ
อ่าอันนี้เว้นกำลังเตรียมเครื่องที่จะตำนะ ส่วนทางนี้ก็
ล้างผักล้าง
กำลังล้างผักล้างผักเอาไป
อันนี้เป็นผักขาดบ่ได้เด็ดขาดตำบักหุ่งต้องมีผักผักสลัดนี่นะ
เออ มีผัก กินกับตำมะฮุง
กินกับตำบักหุ่งเด้ ถือว่า ครบสุดมีทั้งตำบักหุ่งมีทั้งปิ้งไก่แซ่บๆผักสลัดแถมเข้าไปอีก
อ่า <laughs> ก็กำลังจะปิ้ง
ปิ้งไก่โซ่แล้วคุณจัน
ได้แล้วนี่
ได้แล้ววะ
<laughs> เฮ็ดอะไรใส่
โอ้
อ้าวกำลังปิ้งไก่เด้อท่านผู้ชมนี่
นี่แหละสำคัญนะบ่แม่มันสิเอาเมียบ่ได้แท้นี่นะบ่
เออ
เอาบ่
อ้าวกำลังปิ้งนี่
ก็บ่ว่าอยู่ดอกเนาะแม่นเนาะ มีหยังแหน่เบนมีหยังแหน่
อืม
เครื่องส้มตำเฮา
ปาดมักเล่น
มักเลนมักนาว
เล่นก่อนเครื่อง
ธรรมดาธรรมดา
นั่นแหละแม่มันต้องอธิบายชัดเจนเนาะ
เขาสิตำแบบบ้านๆเนาะอันนี้
เราตำแบบธรรมดาแต่ว่ารสชาติคือ
มีจักหน่อยมักเล่นจักหน่อยไป
คือนางฟ้ากินก็ต้องตกลงจากฟ้าเลย
<laughs>
ถ้าบ่มักเล่นใส่มักนาวใส่บ่ได้หวะ
เอามักเลนใส่
นี่คือบรรยากาศทุกคน คนนี้กำลังปิ้งไก่อยู่ ส่วนคนนี้ฮั่นกำลังตำมะฮุงเนาะกำลังเกียงตำมะฮุงทางพุ่นกำลังล้างผักอยู่
สลัดเบิ่งคือไล่ไหม มันล้างให้เด้อลูก
ส่วน PadubDin ก็ท่ากินอย่างเดียวเนาะเฮ็ดหยังบ่เป็น <laughs> ก็เป็นอยู่เนาะแต่ว่าก็เป็นแบบว่าอ่าบ่ถนัดแล้วบ่ค่อยมั่นใจตัวเองในการเฮ็ดอาหารนะถ้าอ่าเฮ็ดเองกินเองนี่พอได้อยู่ถ้าถ้าว่าสิมีคนอื่นมากินนำนี่เอาเริ่มบ่มั่นใจตัวเองละ <laughs>
แต่ว่าเชื่อมั่นในฝีมืออยู่
สูตรเฮานี่ใส่น้ำปูเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
น้ำปู
น้ำปูหรือกะปินี่
ใส่น้ำปู
อ๋อใส่น้ำปู
น้ำปูบ่
ใส่มา
น้ำปูแฮ่งแซ่บเลยเนาะ
ปูเนาะ
น้ำปู
มักอยู่
อันนี้เฮาสิอันตำเครื่องไว้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวได้เวลากินแล้วจึงจะเอาเส้นลงเออเอาอ่านั่นแหละเส้นมะฮุงลง
น้ำปู เส้นบะฮุงลงเนาะ
ถ้าเอาเส้นลงก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะคลายเครื่องว่าซั่นเพิ่นว่า
ป้าถามอยู่ได้น่ะ
โอ้คักอยู่คักอยู่นี่
เอ้ยไหม้เด้นั่นน่ะ
เข้าไปก็สิเป็นตอนแรกหมดแหละเขานะตอนแรกเขาน่าจะเข้าไปประมาณสี่ห้าโมง
อืม
โอเคเลย
โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่นะเห็นนะเริ่มจะเป็นกินแล้วนี่
อันนี้แหละอันนี้แหละไหม้เลย
ขายเล็บเทือน
พลิกไปพลิกมาเอา
ข้างน้อยวะ
ตอนนี้ไอ้บาววันนาเขาเดินทางมาฮอดแล้วทุกคนเอ่อมื้อนี้เขาก็จะมีกันสี่ห้าคนของเขานะมีไอ้บาววันนา
อืม
เออ
อยากติดตามซองก็ไปเลยเด้อ
สื่อนี่สุดยอดเลยบาววันนาเนี่ย
บ่าวบ้านนาบ้านบ่าว
เออ
ค่อยว่ามันยักยักสูง
เมนูยังไงมื้อนี้นะ
เออแม่นยักซุ่งหน่อยหนึ่ง
มี เขาจะมีเมนูปิ้งไก่เนาะแล้วก็มีตำมะฮุงอันนี้ใช้เอ็ด
นี่เลย
เอาระบบใส่มักเผ็ดมักหยังปรุงดีกว่าเออ
อบนำนะทุกคน
ไม่ใช่ก็ได้
เดี๋ยวค่อยปรุงก็ได้อ่า
ต้องเป็นคอยใส่เพิ่มอีกก็ได้
เฮ็ดอบคือเฮ็ดอันนี้หวะ
แม่น
แมนโอบเฮาจะอบ
สไตล์ของเขาเลยแหละนี่
อบก็คืออ้อคือกันบ่อันเดียวกันบ่
บ่ว่าบ่คือกันโอบเฮาจะใส่น้ำให้มันเปื่อย
ปกติอบเนี่ยต้องน้ำน้อย
อันนี้มันแห้งแล้วอันนั้นก็มีน้ำนิดนึงซะเออ
นั่นน่ะ
มาแต่เดี๋ยวแห้งเนาะ
โอ้เป็นอย่างต้มต้มเปื่อยๆรสให้มันเปื่อยๆนี่ต่อจนกระดูกมันออกเลยนะ
เฮ็ดทั้งอบแล้วก็เฮ็ดทั้งปิ้งเนาะอันนี้
ไปหับอันนี้บ่อันนี้อันไปหับฟางอยู่หลักเก้าเอ็ดมาไปหับอยู่นนนนนู่นมามาไว้แคมป์
หกหก
ตอนนี้กำลังตำมะฮุงทุกคน อันนี้บ่แม่นตำอันนี้เป็นคลุกมะฮุงอันนี้
นิ้วนิ้วออก
ตำเครื่องแล้วก็มาคลุกเลยอันนี้บ่แม่นเส้นมันหลายโพดว่ะ
เออ
มาหุงออนไลน์โหด
เป็นยัง
มียังพอเติมเครื่องก็ได้ให้มันจาง อืมปานนี้กัน
กินข้าวปลากินข้าวปลามาได้กินข้าวปลา
เอา
กินข้าวปลาอยู่ในเมือง
อย่างเดียวตำมะฮุงมาก็เสียบใส่แล้วก็
บอกอ่าสุดยอดเว้นมา
โอเคเลย
แล้วก็จะมีผักนะอันนี้จะเป็นอบ อบไก่ตอนนี้ว่าสิปิ้งเนาะมันหลายเพราะก็เลยว่าเฮ็ดอบนำ
อบ
แล้วก็มีปิ้งไก่ อย่างวันกำลังมา
จริงบักลาธรรมดาเป็นบอล
เมียนไล่
ก็สลัดเงี้ยคักเนาะ
งามอยู่เด้งามอยู่เด้
อ๋อมันก็ขึ้นกับผู้ลางแหล้วเนาะ
<laughs> พร้อมแล้วเด้อทุกคนพร้อมแล้วเด้อตอนนี้นะเนาะอาหารของพวกเราการจัด
แบง
การกินจะได้ก็นี่
อ่าแบงเข้าไปเนี่ยอ่า
อันนี้คือเมนูอ่า
ความภูมิใจของเชฟเบน
ตำมั่วตำซั่วหรือว่าบ่ฮู้แหละบ่ฮู้ชื่อมันก็คือตำออกแบบใดก็คือแบบนั้นออกหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อ
เออ อ่าฮะ
ตำบักหุ่ง
แต่ตำมะฮุงก็คือสรุปคือ
แซ่บๆเออตำมะฮุง
คิดว่า
ตำมะฮุง
แต่ว่าสูตรใดเนาะ
รสชาติ บ่ธรรมดา
ก็ยังบ่ทันซิมตำหงซิมก่อน
เออให้บาวบานาเพิ่นต้องซีมตำมะฮุงเบิ่ง
มารับเนื้อเชฟอันนี้
อ่ะเข้าอ่ะมีมนต์ใส่บ่ครับ โอเค
เป็นอะไรโอเคเลยบ่
ใช่ได้
อันนี้ฝีมือผู้ใดก็บ่ฮู้เนาะตอนนี้ก็เฮ็ดรวมๆกันแต่ว่าหลักๆก็จะมีเชฟเบนแล้วก็เชฟอ่าบุญทองเพิ่นเนาะ
ผสมผสาน กระทะ
ท้อง
อาจารย์บุญทอง
ต้องปิ้งไก่
บ่ต้องอาจารย์ก็ได้ติ
บ่ต้องอาจารย์เออซื้อทองก็ได้แล้ว
ถ้าจานก็สร้างคนเป็นจานมาได้เนี่ยเนาะ
<laughs> เป็นจานกันหมดเลยนี่
ธรรมดา
มีแต่จานมีแต่ทิศมีแต่เสียงพวกเราเลย
บางคนเขาบอกว่าอาจารย์จานนี้ไม่เคยเป็นอาจารย์ในบอลได้บอลนึกว่าบ่นะ
อยู่สำนักเดียวกันทั้งหมดเลยนี่
อืมแม่นๆๆ
ก็เอาเลยได้ตามสบายเลยได้เนาะ
อ่าปนัดดาเซ็กซี่
กินข้าวสามัคคีกันยังมีหมู่อีกคนนึงยังกำลังตามมาเนาะ
ตามตามมา
แนะนำซื้ออีกตืมทือนึงเนาะอันนี้บ่าวบ้านนาเนาะ
ต้องของนั้นนี่นะ
บ่าวบ้านนาแล้วก็สมจันทร์
สมจันเด้อฝากอันไม่ใช่เกาะฝากยังเกาะบ่มีซ่อง
สอง
<laughs> ลืมแล้ว
พอฟัก
บ่มีแล้วบ่มี
<laughs> ฝากเนื้อ
อะไรสิ
แล้วเออเออฝากเนื้อฝากตัวมีแต่ฝาก
ฝากตัวเลย
ใน
เออ
เนื้อฝากตัวเด้อ
อนาคต ฟิวเจอร์
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบ้นเนาะ
สวัสดีครับ
เบ้น แล้วก็บุญทอง
บายดีฝากเนื้อฝากตัวอันแฟนๆนี่เด้อ
ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวสมจันทร์
ฝากใจได้บ่
เออฝากฝากใจได้บ่
เออเออบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคนเอาเลยได้เอาเลยได้
ฝากใจสาวๆส่งมาเด้อ จะได้เฮาสิส่งมา
หลังจากกินข้าวแล้วตอนนี้เราก็จะนึ่งมันกินนะทุกคนมันต้น <laughs> นึ่งมันกินลิ้นๆ
เก็บสดๆจากสวนเลย
อ่าดึงออกมานี่เลยนี่ ดึงออกมาจากสวนนี่เลย
มีหยังสุดท้ายก็
ทุกคนหลังจากนึ่งได้น้อยนึงแล้วก็จะเปื่อยแล้วแซ่บแซ่บมันต้นอันนี้
บักไข่ บักไข่โคกนางนั่นเด้ นี่ ไข่โคกนางนะซิกไปน้ำตายนะคอหักนะ
ตอนนี้ก็สิงคำเนาะหมู่อีกคนหนึ่ง
สปอนเซอร์เอาเงินมาให้แบบเป็นตับเลยนะ
เพิ่นได้เดินทางมาแล้วก็กินข้าวนำกันกินข้าวจนแล้วแล้วตอนนี้มากินมันนึ่งนำกัน
ตอนนี้
แซ่บหลายมันมันแซ่บหลายเด้อขอบใจหลาย
อ่าแซ่บมาก
ขอบใจเจ้าภาพประดับดินเด้อมื้อนี้เด้อ
ๆขอบขอบใจเจ้าภาพ
อ่า
ได้กินทั้งแม่งทั้งไก่ซ่องโตแล้วแม่งอีก
<laughs>
เดี๋ยวกินมันสุดท้ายนี่กินมันมื้อนี้นะ
เออ
กินทุกอย่างจะบ่เลือกยังนี่
เออมากินมัน มีอย่างก็กินนะอยู่สวนนี่นะอยู่เฮือนนี่
แต่กล้วยแต่ว่ากล้วยยังบ่สุก
มะพร้าวเนี่ย
ม่วงเลยเนาะมังฮงก็สดไปบิดเอาอยู่ต้นเลยมาตำมัน
เออเออ
มะพร้าวเนี่ยนะเอามาบำรุงเลยนะ
คัก
ก็จะประมาณนี้ทุกคนที่บรรยากาศในมื้อนี้เนาะก็
แม้แต่ เออ
เอามากินข้าวกินน้ำสามัคคีกันนะแล้วก็ สุดท้ายมาก็ไปเอามันมา <laughs> นึ่งกิน ก็จะบรรยากาศจะประมาณนี้ทุกคนตอนนี้ก็แรงๆแล้วเดี๋ยวPadubDin จะขอจบวิดีโอนี้ไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็
เข้าไปบ่คำเราเลย
ที่ว่าต้น
ขอขอบใจทุกคนเนาะที่
ไปหาได้แล้วบอกเนาะ
มาร่วมกินข้าวกินน้ำมื้อนี้กันนะ
อะไรไหมอะไรไหมเกี่ยวได้ไหม
บอกเลย
ก็จะมีอ่าบ่าวบ้านนา
บอกได้บอกแท้ๆได้
ผ่าน
อ่าสมจันทร์
นี่นะ
แล้วก็สิงคำแล้วก็เบ้น อ่าบุญทองเนาะที่มากินข้าวนำปลาดับดินในมื้อนี้มื้อนี้ม่วนหลายนะเราจะจบวิดีโอนี้ไว้ในเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อสบายดี
บาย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  บ๊ายบายสวัสดีติดตามกันเด้อติดตามประดับดินเด้อ
อ่า